วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด reroll token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมผมจะทำการรีวิวตัวละครนะครับคิซารุนะครับที่เป็นตัวละคร Stardust ในอัปเดตนี้นะครับซึ่งคิซารุนะครับเป็นตัวละครพิเศษนะครับอยู่ในตู้แบนเนอร์ Stardust อย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถได้อย่างอื่นนะครับวิดีโอนี้ครับผมยืม ไอ ดี น้องคนนี้มานะครับขอบคุณมากครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับถ้าเสียงผมแปลกๆขออภัยด้วยครับช่วงนี้คือไม่สบายนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับผมสำหรับตัวของคิซารุนะครับชื่อว่าไลท์อันนี้นะครับซึ่งผมจะรีวิวทั้ง สองแบบเลยนะครับก็คือ ห้า ดาวแล้วก็ไป 6 ดาวนะครับเรามาที่ ห้า ดาวก่อนที่เขามีนะครับคือมันเป็นแค่เวลหนึ่งเท่านั้นนะครับทุกคนผมจะใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับมันเป็นแค่เวลหนึ่งนะตัว อี เอ็กซ์ พี เขานี่มี ผมไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าแต่ว่าเขาคงไม่ทำหรอกก็ไม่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 ต้องไปยุ่งเขาแล้วกันผมหา ไอ ดี ได้แค่นี้จริงๆโอเคมาที่คิซารุครับคิซารุนะครับผมชื่อว่าไลมารีนนะครับเป็นตัวละครยืนพื้นท่าสายฟ้านะครับแล้วก็ damage นะครับถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะครับแล้วก็สามวิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ สี่สิบนะครับผมค่า cost ในการวางอยู่ที่ ห้าร้อยนะครับ boost damage นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าขึ้นไหลนะครับแล้วก็ category มีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับทุกคนและถ้าเราจะ evo นะครับก็กดที่ evo นะครับและนี่ครับผมถ้าเรากด evo ไปก็ต้องใช้วัตถุดิบประมาณนี้เลยนะครับมี rubber rubber fruit ด้วยนะครับแล้วก็ fruit อันนี้นะครับก็ทำการ evo แล้วก็จะเป็นร่างนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีหนึ่งตาให้ทุกคนดูประมาณนี้นะครับว่าถ้า evo นะใช้ประมาณนี้นะครับนี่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 อะไรก็ประมาณนี้ไปนะครับทุกคนโอเคคราวนี้เราไปดูครับว่าอ่าห้าดาวนะครับผมที่ผมมีคือเวลหนึ่งเดี๋ยวผมจะคำนวณให้นะเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไม่ต้องกังวลนะครับทุกคนดูซิว่าตัวละครนี้นั้นเก่งขนาดไหนครับเนื่องจากว่ามันตีสามวิเท่านั้นนะครับทุกคนสามวินะฮะตัว Stardust นะครับทุกคนแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยก็น่าจะหากันได้ง่ายๆเนาะ โอเคครับทุกคนครับเรามาที่คิซารุเลยนะครับผมคิซารุนะครับเป็นตัววางพื้นนะครับทุกคนนี่ฮะ วางพื้นนะครับแล้วก็ การโจมตีของเขาจะเป็นไงครับผอชินโนซูเกะนะครับสีมันจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นโลกราฟิกนะ โอ้ ตีเร็วนะครับ นี่ตีเร็วมากคือตัวละครนี้นะผมผมคิดว่าค่อนข้างดีนะถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่ามันตีเร็วด้วยแล้วก็ดู circle ครับมันใหญ่มากนะครับอันนี้เป็นตัวละครลง rate ที่ค่อนข้างโอเคหนึ่งตัวนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาอัพครับขั้นแรกครับใช้เงิน สองพันห้าร้อย ครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับขั้นที่สองนะครับใช้เงิน สามพัน นะครับ damage จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน แล้วก็เวลาโจมตีเนี่ยจากสามวินะครับจะเป็นสี่วิแล้วก็ระยะจากสี่สิบเป็นหกสิบนะครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับชื่อว่ามูระซอสนะครับเอ่อมูระมูระนี่ผมไม่รู้ว่าชื่อชื่ออ่าผลปีศาจมันชื่ออะไรนะแต่ว่ามันเขียนว่ามูระมูระซอสคิดว่าน่าจะเป็นชื่อผลปีศาจนะครับโอเคเรากดอัพเลยนะครับดูระยะนะครับทุกคน ตัวละครนี้มันอัพได้สี่ขั้นนะครับถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะครับก็ดูแอนิเมชันกัน โอ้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 ก็แอนิเมชันค่อนข้างดีนะ เป็นดาบนะครับผมเอาดาบมาจากมือแล้วก็แทงเข้าไปนะ แทงเข้าไปที่ตัวศัตรูเลย นี่ฮะ นี่ฮะ ฟึบ ดูครับ ชุบชิงนะฮะทุกคน เป็นโคนนะครับ ไม่ตีแอร์นะครับทุกคน คราวนี้มาขั้นที่สามเลยครับ ขั้นที่สามใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ damage อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ถ้าเวลร้อยเจ็ดสิบห้าก็ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ประมาณนี้ แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับ ขั้นที่สี่นะ damage นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น แล้วก็ระยะเวลานะครับจาก สี่ วิเป็น ห้า วินะครับ ในส่วนของระยะนะครับจาก หกสิบ เป็น แปดสิบ นะครับ แล้วก็ไฮบริดนะครับ นั่นหมายความว่าตัวละครนี้ตีแอร์นะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ผมมองว่านะ ตัวละครนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมกดอัพก่อนแล้วกัน อ่า โอเค นี่ครับ Circle เอ วี ตี แอ นะครับทุกคน เวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage อยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนะ สองแสนเก้าหมื่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ตีแอร์ด้วย และตัวละครนี้นะครับ ใช้เงินเพียงแค่ สามหมื่นสามพัน ต่อหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับทุกคน ย้ำนะครับว่าเท่านั้นคือเรียกได้ว่าค่อนข้างถูกพอสมควรนะครับ แล้วก็ตีแอร์ด้วยตีเร็วด้วยนะครับ ระยะเนี่ยถ้าเอาไปลง raid นะก็ชิวๆครับ สบายๆนะฮะ ดูฮะ ระยะแค่นี้ก็โอ้โหลง raid ไม่รู้จะยังไงแล้วนะฮะ คราวนี้เรามา buff damage นะครับ buff damage buff damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมกด buff เลยนะครับ เอา damage นะครับ damage จริงๆก็ประมาณ เก้าแสน ผมว่าน่าจะล้านประมาณล้านหนึ่งแสนล้านห้าหมื่นประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือคิซารุนะครับ ซึ่งระยะเนี่ยเก้าสิบหกนะครับ ผมก็คิดว่าโอเคนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าสมมติว่าเรา อีโวไปแล้วนะครับ ร่างหกดาวเนี่ยมันแย่นะครับ ด้วยความที่แบบว่าอาจจะลง raid ไม่ได้นะครับ หรืออะไรเงี้ย ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นอีกตัวที่สุ่มไว้สำรองก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมอาจจะสุ่มไว้นะ แต่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าร่างหกดาวนั้นเป็นยังไงครับ เอาหกดาวเข้ามานะครับ โอเค เอ่อ ห้าดาวนะครับผม อีโว นะครับ ใช้ประมาณนี้นะให้เห็นไปแล้วใช่ไหมนะครับอ่าคราวนี้ถ้า อี โว เป็นยังไง อี โว ก็จะเป็น stat นี้เลยครับผม ถ้าสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับ มี Blessing ด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของ ไอ ดี นะครับ เอา Blessing ออกแล้วใส่ Blessing ให้ดูนะครับ ใส่ Blessing ไป เป็นยังไงครับ เป็นดาบคิซารุนะครับ ใช่ไหมแค่นี้เนาะใช่ไหมใช่เป็นดาบคิซารุแค่นี้นะครับ Blessing ของเขานะครับอ๋อก็เอาไป combo กับ Blessing ตัวอื่นได้นะครับอ่ะคราวนี้มาดู stat stat นะครับถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย ประมาณนี้ไม่ก็ประมาณ เก้าพันแปดร้อย แหละนะครับอ่าจาก ห้า วิใช่ไหมตัวเมื่อกี้อ๋อตัวเมื่อกี้สามวิอันนี้จะเป็นสี่วินะครับจุดสองวินะครับในการโจมตีต่อหนึ่งทีนะครับระยะสี่สิบ category มีทั้งหมดห้าตัว boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาขึ้นไหลนะครับตัวละครนี้สังเกตดูดีๆนะครับก็คือปกติแล้วห้าดาวจะเป็นวางพื้นแต่ว่าอันนี้คือมาถึงตีแอร์เลยนะครับค่าวางคือห้าร้อยเท่านั้นนะครับเราจะใส่ไปเลยคราวนี้เราสังเกตนะครับว่าตัวละครนั้นหน้าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับก็แน่นอนครับว่าเป็นตัวละครเดียวกันแต่ว่าตัวกรอบนั้นจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัวเสื้อนั้นก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับเพื่อความแตกต่างนะครับก็จะเห็นว่าคิซารุนั้นประมาณนี้ครับทรงมันจะกวนๆหน่อยนะอันนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้มันจะกวนๆหน่อยอ่ะคราวนี้เราไปดูครับว่าหกดาวนั้นเก่งกว่าห้าดาวไหมแล้วก็มีประโยชน์กว่าห้าดาวหรือเปล่าเป็นตัว infinite แน่นอนครับทุกคนไปดูกัน โอเคคราวนี้มาดูกันครับวางนะครับผมอ้าวเป็นวางแอร์ไปแล้วโอเคมาดูวางแอร์จะเป็นไง อ่ะเป็นตัววางบนเนินแล้วนะครับก็รอดูแอนิเมชันครับอ่าตัว Circle เนี่ยผมว่ามันน่าจะเหมือนกับห้าดาวนะนิดหนึ่งใช่ไหมอ่าใช่ครับเหมือนกับห้าดาวเหมือนกับห้าดาวครับแต่ว่าเป็นการวางแอร์นะครับ โอ้แต่แอนิเมชันสายฟ้านี่คือแจ่มแมวเหมือนกันนะเออเป็นค่อนข้างแจ่มแมวอยู่เหมือนกันอ่ะวางวางตรงนี้ดิ นี่ฮะ นี่ฮะ นิ่งๆอ่ะเป็นไง โอ้โห แจ่มแจ่มเสียงค่อนข้างหนักแน่นคราวนี้เรามาอัพกันดีกว่าครับตัวละครนี้อัพได้ห้าขั้นนะครับขั้นที่หนึ่งครับใช้เงินห้าร้อยครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับแล้วก็ขั้นที่สองครับใช้เงิน สี่พัน damage อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อย ระยะจะเป็นหกสิบนะครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับไปเลยดูวงนะครับทุกคน โอ้ what Wait what เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage เกือบแสนครับประมาณ เก้าหมื่น กว่านะโห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูแอนิเมชันเขา โอ้โหกระโดดท่าเตะโคตรเท่มันเป็นนักบอลเถอะนะครับเนี่ยท่าโกอินจิชัดนะครับอาคีสลาตันหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ปะ เออเหมือนอาคีสลาตันเลยไม่รู้เหมือนกันครับนั่นแหละครับทุกคนโอ้วงโคตรเวอร์เวอร์มากทุกคนต่อมาครับขั้นที่สามครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ขั้นที่สี่ครับใช้เงิน สามหมื่นห้าพัน นะครับ damage จะเป็น สามแสน ถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณ อ่า หกแสนแปดหมื่น ประมาณนี้ตรงนี้นะครับผมขั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็น infinite นะครับทุกคนก็คือใช้เงิน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น damage ก็จะเป็น แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ระยะจากหกสิบเป็นหนึ่งร้อยแอนิเมชันใหม่นะครับก็จะขอไม่อัพแต่จะให้ดูนะครับตัวละครที่เป็นอ่า raid นะครับหรือว่า story เนี่ยใช้เงินเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นทุกคนหนึ่งตัว ห้าหมื่นห้าพัน นะครับเอ่อก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ damage ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับทุกคนใช้ได้เลยนะฮะเป็นเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าที่ใช้ได้อีกหนึ่งตัวที่เวลาลง raid นะครับไม่มีท่าสายฟ้านะครับท่าสายฟ้าเนี่ยเอาไปลง raid อะไรนะครับเอาไปลง raid น้ำครับทุกคนนะฮะเรามาอัพดีกว่าขั้นที่เป็นอ่า infinite ครับใช้หนึ่งล้านหกแสนใช่ไหมกดไปเลยนะครับดูระยะนะครับทุกคนดูระยะนะ โอ้ตัว Circle เหมือนเดิมครับแต่ว่าตัวระยะการตีเนี่ยไกลขึ้นนะครับก็นี่ครับผมนี่คือ stat รวมๆนะครับเวลร้อยเจ็ดห้า หนึ่งล้านหกหนึ่งล้านเจ็ดแสนประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับทุกคนซึ่งเยอะมากนะครับเออเยอะมากเลยทีเดียวอันนี้เรียกว่าคุ้มค่าครับถ้าเรา อีโวจากห้าดาวเป็นหกดาวนะครับคุ้มค่าคุ้มค่าร่าง Infinite นะครับผม damage อยู่ที่ประมาณห้าล้านนะครับเจ็ดแสนอ่าห้าล้านเจ็ดแสนห้าล้านแปดแสนประมาณนี้ถ้าเอาเวลร้อยเจ็ดห้านะครับ boost เนี่ยสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเวอร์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 แต่ว่าถ้าเป็น raid ล่ะถ้าเป็น raid นะครับ raid นะครับผม boost สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่นี่เลยครับผมสองล้านนะครับสองล้านสองแสนประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวก็เอาไปเล่น raid ได้นะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะ อีโวดีครับ อีโวดีแต่ว่าร่างห้าดาวก็ไม่ได้แย่นะครับร่างห้าดาวก็ไม่ได้แย่ถ้ายังไม่ อีโวก็ค่อนข้างโอเคถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ก็ถ้าเลือกได้ผมก็คงจะเป็น ร่าง ห้า ดาวก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะเป็น หก ดาวเนี่ย ถ้ายังไม่เป็น หก ดาวก็เล่น ห้า ดาวก่อน เพราะว่า ห้า ดาวเนี่ยวางพื้นนะครับ วางได้ตลอดนะครับ คือถ้าเราสังเกตนะครับว่าตัววางพื้นมันวางได้ทุกที่นะครับ แต่ว่าตัววางแอร์เนี่ยมันจะวางได้แค่บางที่เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ลองลองดู สมมติว่า rate นั้นมันวางตัวแอร์ได้ดีกว่าก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเอาจริง หก ดาวก็ต้องดีกว่า ห้า ดาวอยู่แล้วนะครับ นี่คือคิซารุนะครับผมที่เป็นตัวละคร banner Stardust นะครับผมเป็นตัวละครพิเศษ limited นะครับ ก็ผมค่อนข้างแนะนำให้สุ่มเลยนะครับ แล้วก็ทำเลยเพราะว่าทำง่ายด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ คิดเห็นยังไงกับคิซารุห้าดาว หก ดาว ฝากคอมเมนต์กันทีนะครับ ตัวละครนี้เอาไปใช้ทำอะไรได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม